ในฤดูกาล 2024-2025 ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เนอร์ สล็อตได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะทีมแกร่งด้วยการล้มยักษ์เรือใบสีฟ้า และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างงดงาม แต่ฟุตบอลไม่ได้หยุดเดินแค่นั้น ยินดีต้อนรับสู่ ยูไนเต็ดโร้ด วิเคราะห์ฟุตบอลที่เข้มข้นและมันที่สุด ฤดูกาล 2024-2025 ลิเวอร์พูลปิดฉากตำนานแห่งความอดทน หยุดยุคเรืองรองของแมนเชสเตอร์ซิตี้และคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในที่สุด ภายใต้ชายผู้สง่างามแห่งรอตเทอร์ดัมอาร์เนอร์ สล็อต แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบลิเวอร์พูลพลาดถ้วย UCL และพลาดจุดโทษในคาราบาวรอบชิงชนะเลิศ สะท้อนว่าทีมยังมีจุดอ่อน โดยเฉพาะการจบสกอร์ในเกมใหญ่ๆ ช่วงท้ายฤดูกาล ความผิดหวังในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราบาวครับ ได้เน้นจุดอ่อนหนึ่งข้อคือการจบสกอร์ในจังหวะสำคัญ และนี่คือเหตุผลที่การตามล่าหาตัวกองหน้าตัวใหม่ จึงเริ่มขึ้น แม้ว่าลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะได้ตัวเอกิติเก้มาแล้ว หลังตกลงค่าตัวกันเรียบร้อย แต่เรามาลองวิเคราะห์กันว่าถ้ามาเทียบกับอีซักแล้วจะเป็นยังไง โดยที่ผ่านมา 2 ชื่อเด่นปรากฏในลิสต์ของลิเวอร์พูลคืออเล็กซานเดอร์ อีซักและฮูโก้ เอกิติเก้ 2 สไตรเกอร์หนุ่มต่างสไตล์ต่างความคิด แต่คำถามสำคัญคือใครจะเข้ากับสล็อตได้มากกว่ากัน รูปแบบกองหน้าของลิเวอร์พูลภายใต้อาร์เนอร์ สล็อต สไตล์ของสล็อตและการใช้กองหน้า ฟุตบอลของสล็อตคือความเร็ว การครองบอลอย่างฉลาด และการเพรสซิ่งแบบแน่นอน กองหน้าของเขาต้องไม่ใช่แค่คนยิงประตูเท่านั้น แต่ต้องเป็นตัวเชื่อมเกม ตัวหลอก ตัวแทรก และตัวกด ถ้าคุณจะเป็นกองหน้าของสล็อต คุณต้องทำได้มากกว่าแค่ยิงประตู คุณต้องเป็นคนที่เริ่มเกมรุก และเป็นคนสุดท้ายที่จบมัน ลองดูดาร์วิน นูนเยส เชื่อมเกมในโซน 14 วิ่งหลบหลังลาย ถอยต่ำเปิดพื้นที่ และกดดันสูงแนวหน้า คนที่มาแทนต้องทำได้เหมือนหรือดีกว่าเท่านั้น เราลองมาเริ่มต้นที่อเล็กซานเดอร์ อีซักกัน อีซักคือความคลาสสิกแบบสวีดิชบวกความเร็วในแบบแอฟริกัน สง่างาม รวดเร็ว และโหดในเวลาอยู่ในกรอบเขตโทษ เขาสามารถเชื่อมโซน 14 ได้อย่างสง่างาม สะกิดบอลให้กองกลางวิ่งสอดขึ้นมา เมื่อคุณเผลอ เขาก็อยู่หลังลายคุณไปแล้ว และยังมีเทคนิคการจับบอลแบบ soft touch ติดเท้าไปหมด จุดเด่นของเขาคือความแม่นยำยิงเฉลี่ย 102 นาทีต่อประตู จบคมด้วยเท้าและหัว และเล่นร่วมกับปีกหรือกองกลางได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของฮูโก้ เอกิติเก้นั้นมาแรงแซงทางโค้ง หากอีซักคือสไนเปอร์ เอกิติเก้คือสัตว์ป่าแห่งแดนหน้า เขาเร็วคล่องมีพลัง และพร้อมตัดจากซ้ายเข้ามายิงจากนอกกรอบแบบไม่ลังเล จุดแข็งของเขาคือการมีส่วนร่วมในทุกเฟสเกม ถอยลึกเป็น false nine เปิดช่องให้เพื่อนแทรก เลี้ยงบอลขึ้นหน้า แล้วจ่าย killer pass ได้ เอกิติเก้ยิง 22 ลูก แอสซิสต์ 12 ลูก เลี้ยงบอล 1.6 ครั้งต่อ 90 นาที สร้างสรรค์เกมจากกลางสนามได้มากกว่าที่คิด เอกิติเก้คือพลังงานดิบบวกความคล่องแคล่วแบบ French ไม่ใช่ number nine ที่ยืนค้ำแต่คือศิลปินแห่งช่องว่าง เอกิติเก้มีความสามารถที่จะดึงตัวประกบ และปล่อยให้เพื่อนร่วมทีมลุยเข้าแทน นี่คือ false nine แบบใหม่ที่อาร์เนอร์สล็อตอาจใช้สร้างสรรค์เกมรุกได้มากขึ้น มาดูตัวเลขที่ไม่เคยโกหกใคร การเปรียบเทียบเชิงสถิติ หรือแท็กติก อิซักยิงคมกว่า สร้างโอกาสได้มากกว่า 2.0 ครั้งต่อ 90 นาที แต่เอกิติเก้แอสซิสต์เยอะกว่า เลี้ยงมากกว่า และมี progressive carry มากกว่า อิซักอยู่สูงกว่า ชัดเจนว่าเน้นปิดบัญชี ส่วนเอกิติเก้ถอยต่ำกว่า เคลื่อนที่หลากหลายกว่า เล่นเป็น false nine ได้เต็มรูปแบบ กับเพรสซิ่งล่ะ อิซักทำได้ 19.6 ครั้งต่อ 90 นาที ส่วนเอกิติเก้ 15.3 แต่มีอัตราการดวลชนะที่ 48%เทียบกับ 35%ของอิซัก แข็งแรงกว่าและดิบกว่า มาดูตัวเลขแบบชัดๆกันใครยิงมากกว่าใครสร้างโอกาสให้เพื่อน ใครเลี้ยงกินตัวได้จริง อิซักคือเครื่องยิงที่แม่นยำ แต่เอกิติเก้คือผู้เล่นที่สร้างโอกาสและลากบอลขึ้นหน้าทำเกมได้มากกว่า ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เนอร์สล็อตคือทีมที่โจมตีด้วยโครงสร้าง แต่ให้เสรีภาพกับตัวรุกในช่วง final third แล้วใครจะเหมาะที่สุด อิซักเป็นตัวจบแบบแหลมคม เอกิติเก้เป็นตัวเปิดโอกาสให้ผู้อื่น แล้วถ้าเป็นคุณจะเลือกใคร ระหว่างความแน่นอนในการยิงประตูกับการเคลื่อนไหวแบบไม่จำกัดทิศทาง ระหว่างอิซักกับเอกิติเก้ ไม่มีคำตอบที่ผิดมีแต่กลยุทธ์ที่คุณอยากจะใช้ แต่อย่าลืมไม่ว่าคุณจะเลือกใคร คนคนนั้นจะต้องเป็นชิ้นส่วนสุดท้ายของสล็อตเพื่อสร้างลิเวอร์พูลยุคใหม่อีกครั้ง ซึ่งแน่นอนว่าต้องเป็นเอกิติเก้แน่นอน